แล้วต้องให้หนูเลือกสี่สิบอ่ะ
เขาลองต้นข่าวตาดาถ้ามันแพ้
ใครตอบผิดก็อ่ะออกจากบ้าน
ไม่ใช่ไม่เหลียวตอบผิดนะ
เมื่อกี้ลุงหน่ออยู่เท่าไหร่นะ
ทำไมความจำพิมพ์เสื่อม
เออลืมไปเลย
ความจำเราสั้นมากเลยอะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ก็คือนะคะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรกันดี
ทายอายุ
ตื่น ขอ energy หน่อยได้ปะ
เราจะมาทายอายุดาราตลกกันค่ะ
ใช่ก็คือดาราตลกที่เคยเห็นในวงการเนี่ยแหละ
Yeah.
เราจะมาทายอายุกัน
Yeah, yeah.
ว่าเขาอายุเท่าไหร่ใครใกล้เคียงสุดคนนั้นก็ชนะไปแล้วเราจะลงโทษกันยังไงดี
เราจะเอาส่วนผสมที่เราเลือกกันแต่ละคนนะคะมาผสมกันเนาะหลังนั้นก็จะออกมาเป็นเค้ก <laughs> ก็คือว่าถ้าต้นข้าวเนี่ยคะแนนน้อยสุดนะคะคิมพี่หยกไผ่หลิวเนี่ยจะเลือกวัตถุดิบมาวัตถุดิบหนึ่งเอามาผสมกันแล้วให้ต้นข้าวกินกันค่ะ
แต่เป็นของกินนั่นแหละ
ใช่
กินได้แต่เอามาผสมกันไม่รู้จะกินได้ไหมเราให้ทีมงานเป็นคนไปหาลูกเราไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
คนแรก
โอ้โห
โอเค
ห้าสิบห้า
ห้าสิบหก
ห้าหก
ห้าเจ็ด
เฉลยลุงเท่งอายุห้าสิบสี่ปี
คิมใกล้เคียงสุด
แก่กว่าเจ๊ปีเดียวเองเหรอ
เออแต่ตอนนี้ไม่ห้าสามไงแต่
ไม่เดือนหน้าเมษาลุงเท่ง
แต่ยังไม่ถึงไง
เอาตามหลักอ่ะแก่กว่าแม่หนึ่งปีถ้านับปีปีนี้ลุงเท่งต้องห้าสิบห้า
แต่มันยังไม่ถึงไง
ต้องนับปีดิ
แต่ก็ไม่เป็นไร
เกี่ยวดิ
ถ้าถึงห้าสิบห้ายังไงพี่คิมก็ชนะอยู่ดี
แล้วหลิวตอบเลยนะ
ห้าสิบเจ็ด
อ่ะหลิวใกล้เคียงน้อยสุดหลิวแพ้ไป
คนต่อไป
จ้าจัน
ลุงหม่ำ
หม่
ห้าสิบเจ็ด
หกสิบ
เขาว่าหกสิบ
หลิว
อุ้ยอะไรพี่โอพูดก่อน
เฮ้ยห้าสิบเก้า
อันนี้ไม่ชัวร์เลยอ่ะอันนี้แบบว่าไม่มั่นใจบอกลูกพี่เขาสอนเลยลุงหม่ำอายุห้าสิบห้าปี
จริงเหรอ
ใช่
คิมใกล้เคียงสุด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ว่าโทรหาแม่ดีกว่า
โอเคลองโทรหาแม่ดู
แม่ลุงหม่ำอายุกี่ขวบ
เน็ตแม่เราไม่ค่อยดีนะคะทุกคน
ส้มเนี่ยนะ
ลุงหม่ำเกิดสองห้าศูนย์แปด
สองห้าศูนย์แปดแก่กว่าแม่สองปีเท่ากับลุงหม่ำจะอายุ
ห้าสิบหกเห็นไหมเราบอกแล้วห้าสิบหก
แต่ว่าลุงหม่ำเกิด
วันที่
ยี่สิบสี่มิถุนา
ก็ยังไม่ถึง
ก็คือห้าห้า
หนูใกล้เคียงสุด
อ่ะพี่คิมใกล้พี่หลิวกับพี่หยกห่างไกลสองคนห่างคะแนนไปค่ะ
คนละหนึ่งคะแนน
ใช่
คนต่อไปนะคะคือลุงโหน่ง
ห้าสิบสอง
ห้าสิบเอ็ด
สี่สิบเก้า
ห้าสิบ
คำตอบคือลุงโหน่งอายุสี่สิบเจ็ดปี
พี่ใกล้สุด
หรือห้าสิบ
พี่สี่เก้าไง
เออใกล้สุด
พี่ใกล้สุดไงคิมมากสุดคิมแพ้
หนูยังตอบไม่ถูกเลยนะแต่หนูยังไม่โดนหักเลยอะ
มา
เฮ้ย
นักคอม
นักคอมอายุเท่าไหร่วะ
เขาว่านักคอมประมาณ
หกสิบสาม
หกสิบ
หกสิบ สอง
เขาว่าหกสิบ
คำตอบคือน้าค่อมอายุหกสิบสามปี
เฮ้ย
หนูหนูคิมหกสองไงคิมใกล้เคียง
หนูหกสามพอดีไง
ก็เลยคิมคิมก็มีสิทธิ์ดีใจไง
หกสิบ
แพ้
พี่โยก
มาคนต่อไปตาดาง
พี่แจ๊ด
พี่แจ๊ด
สามสิบห้า
สี่สิบ
เขาว่าสามสิบ
เขาว่าสี่สิบสอง
คำตอบคือพี่แจ๊ดอายุสามสิบหกปี
ใกล้สุดพี่คิมสิพี่พี่หยกไกลสุดสี่สิบสอง
ใกล้สุดอีกแล้วเหรอ
เท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบหก
โอ้โห
ตอนนี้หยกไกลสุดใช่ไหม
เฮ้ยอะไรวะ
พี่หยกเท่าไหร่
สี่สิบสอง
เฮ้ยหลิวห่างเยอะกว่า
ใช่หกไปห่างไปห่างหก
เฮ้ยหลิวห่างเยอะกว่าไม่ขอบคุณต้นข้าวถูกต้อง
เจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองหกปี
เท่ากันนี่
โดนสองคน
เขาหนูสี่แล้วใช่ไหมเนี่ย
หยกสามหลิวสี่
เฮ้ยพี่ยังมีโอกาสรอดอยู่ต้นข้าวแม่งฟุกอะ
คนต่อไป
เขาแม่งฟุกอะ
เออ
พี่ทอฟฟี่
ฟี่เหรอ
พี่ทอฟฟี่
สี่สิบสองเฮ้ยไม่เอาดีกว่าลบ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 สามสิบแปด
เขาว่าสามสิบแปดสามสิบเก้าอ่ะ
คิมอาคิมสี่สิบ
สามแปด
สามแปดเท่าหนู
เขาบอกเท่าไหร่วะ
แปด
สามแปดสามเจ็ดสามแปด
สามเก้า
สามเก้า
เฮ้ย
สามเก้า
งั้นเขาทายสี่สิบ
โอเคเฉลยคือพี่ทอฟฟี่อายุสี่สิบสองปี
คิมสามเจ็ดแล้วตอนนี้หนูเลือกสี่สิบอ่ะ
หน้าหน้าพี่เดี๋ยวคือไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยใครใครสุด
ต่อไปพี่ลิง
เสเส
เสนาลิง
เสนาหอย
เสนาหอย
เสนาลิง
คืองง
ห้าสิบเจ็ดเฮ้ยเฮ้ยแต่เขาเคยแบบทักว่าเจแบบเพื่อนๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ห้าสิบสาม
เขาว่า
ห้าสิบสี่แล้วกัน
สี่สิบสามเฮ้ยไม่เอาเด็กไปเด็กไปเด็กไป
หนูเอาห้าสี่นะ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบห้า
พี่เอาห้าสิบ
คำตอบคือพี่เสนาลิงอายุสี่สิบหกปี
เฮ้ยโดนอีกแล้วหลิวโดนอีกแล้วหลิวโดนอีกแล้ว
เฮ้ยแต่หนูแบบเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเมื่อกี้
เครียดแล้วอ่ะ
คนต่อไป
ใครโอ้โห
พัน
โอ้โห
แต่เราเราเรียกเขาว่าลุงพันอ่ะแสดงว่า
ลุงพัน
ต้องแก่กว่าแม่
มากกว่าแม่เราใช่ไหม
แต่หนูว่าหนูหนูว่าเด็กกว่า
ใช่ไม่
ใครเขาว่าเด็กกว่า
ห้าสิบขวบ
คิดก่อนขอคิดก่อน
หน้าอย่างนี้เขาคงอย่างนี้
ห้าสิบเอ็ด
เขาไม่เกินห้าห้า
เท่าไหร่ล่ะไม่เกินห้าห้า
เครียดเหรอเครียดกว่าเราก็สอบอีกอะ
เราต้องมีการแบบ
สี่สิบเก้า
ห้าสิบเอ็ด
เฉลยคือลุงพันธ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
ใกล้สุดอีกแล้ว
ต้องเรื่องอะไร
ห้าสิบเอ็ด
หนูหนูเลือกห้าสิบ
ห้าสิบเอ็ดสองคนคิมกับหลิวโดนจนได้
ไม่เขาสารเลือก
ไม่หลิว
ไม่ไม่คือคือไม่เครียดได้เลยเพราะคะแนนหลิวขึ้นเรื่อยๆเลย
อ๋อคิมคิมยังแบบกลาง
ไม่โดนเลย
เออหนูยังไม่โดนเลย
คือเขาสารเลือกคนที่แบบไม่เคยโดนอะไรอย่างเงี้ยลอกลอกตามอ่ะ
ไอ้ข้าวมันอุตส่าห์เลือกแบบคนแรกตลอดเลยนะเว้ยมันเป็นคนเปิดขึ้นมา
เดี๋ยวเขาล็อกต้นข่าวตาดาถ้ามันแพ้เขายอมแล้ว
มาคนต่อไป
ไผ่เหลือถ้าเขาแพ้ไปด้วยไผ่เหลือน่าจะเป็นคนกดดวงแล้วแหละ
กี่คนแล้วเนี่ย
คนนี้คนที่เท่าไหร่แล้วอะแป๊บนึง
นับคะแนนอยู่ก็ได้น่าจะรู้
จริง
ต่อไปคนที่เก้า
อ๋อ
อุ้ยเร็วจังอะจะหมดแล้ว
final แล้วไผ่หลิวไหม
ต่อไปคนที่เก้านะจตุรงค์
โอ้ยเขาอายุมากกว่าแม่ปะ
อ๋อเขาอายุพอๆกับลุงหม่ำตัวข้าวพูดอะไรมาพูดมาพี่เอาตามนั้นอะ
หกสิบสอง
หนูหกสิบสองค่ะ
อ่าหกสองสองหกสอง
ห้าสิบห้า
ห้าสิบเก้า
ขอเปลี่ยนใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
ต้องข้าวข้าวเปลี่ยนพี่ก็เปลี่ยนอ่ะ
อ่าเฉลยคือลุงจตุรงค์อายุห้าสิบ
ก็เขาบอกเท่าไหร่นะ
เจ็ดปี หกสอง
ลุง
เขาเขาตอบว่าอะไร
ต้องเข้าเรื่องหกสอง
แล้วเขาเลือกหกสอง
อ่า
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหก
หกปี
คิมเลือก
คิมเรื่องห้าเก้า
อ่ะคนต่อไป
มาค่ะคนต่อไป
สรุปว่าใครโดนนะ
ต้องเข้ากับไพหลิว
หลิวว่าข้าว
เจี๊ยบเชิญยิ้ม
ไอ้น้อยกว่าแม่
ลุงเจี๊ยบลุงเจี๊ยบ
แน่นอน
สี่
ห้าสิบ
สี่สิบแปด
สี่สิบเจ็ด
เก้า
ห้าสิบ
ข้อนี้มีคนถูก
ไผ่หลิว
สี่เจ็ดแน่เลย
ไผ่หลิว
คำตอบคืออายุสี่สิบเจ็ดปี
โบนัสไหมมีโบนัส
ต้นข้าวโดด
มีโบนัสไหมมีโบนัสคะแนนคนแบบคนโตไหมแบบลบออกสักสองอะ
อ๋อไม่มี
ไม่มีไม่มี
ศูนย์
เขาตอบถูกไปตั้งคนหนึ่งพอดีเป๊ะอ่ะเขายังไม่เอาเลย
เอ๊ะคนต่อไป
หลิวถูกได้ไงวะ
แต่เออแต่ก็คุณคุณสี่เจ็ดอยู่นะ
ต่อไปก็คือ ชุบ
ต้องอายุน้อยกว่าลุงโหน่งแน่นอน
นุ้ยเชิญยิ้ม
ใช่พี่
อืม
เมื่อกี้ลุงหน่ออยู่เท่าไหร่นะ
ทำไมความจำพิมพ์เสื่อม
เออ
เออ
ลืมไปเลย
ความจำเราสั้นมากเลยอะ
ลุงโหน่งอยู่เท่าไหร่
สี่สิบเก้า
สี่สิบหก
สี่สิบสี่ความกดดันอยู่ที่ไผ่หลิวแล้ว
เฮ้ยลุงโหน่งอายุเท่าไหร่นะตอนแรกอะ
ลุงโหน่งเลขห้าป่ะสี่สิบห้า
ข้อนี้มีคนถูก
อีกแล้วเหรอ
ไผ่หลิวไง
ลุงนุ้ยอายุสี่สิบหกปี
ไกลจนสุดซ้ายเอ้ยสี่สี่
หลิวเท่าไหร่ไอ้ต้นข้าวเท่าไหร่
สี่สิบเก้า
ต้นข้าวข้าวโดน
เฮ้ยพี่หลิวกดดวงเข้าไปหมดแล้ว
ไผ่หลิว
แต่พี่ยังนำโด่งอยู่นะ
อยู่ดีๆก็เฮง
พี่ยังอยู่พี่ยังพี่ยังที่หนึ่ง
โอ้ย เหลืออีกแค่กี่คนแล้วเนี่ย
หลิวมันยืนหนึ่งว่ะ
เหลืออีกสามเหลืออีก
จะหมดละหลิวจะแพ้ทุกเกมไม่ได้นะ
อีกสี่ บอล
พี่บอล
เอาต่อไปคนนี้พี่บอลเชิญยิ้ม
พี่บอลเชิญยิ้ม
คิดว่าต้องไม่ห่างกันมากเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบห้า
สี่สิบหก
สี่ห้าสี่หก
สี่สี่
สี่สิบหก
ห้า
สี่สิบห้าพี่บอลอายุสี่สิบ
สี่สิบเอ็ด
ใช่
เอ้ยเขาใกล้สุด
อีกแล้วอ่ะ
ต้นข้าวโดด
ต้นข้าวเดียว ไม่หลิวสูสีอยู่นะ
หนูเท่าไหร่ไอพี่ต้องเข้าเท่าไหร่แล้ว
ต้นข้าวสี่
แล้วหนูอะ
สี่แล้วเหรอ
เจ็ด
เจ็ดเหรอโอ้ยอะไรพี่โดนแล้วพี่เจ็ดแล้ว
เออ โดนแล้วแหละ
เออ
โดนโดนแล้วแหละ
อุ้ยเขาไม่อยากกินแล้ว
อ่ะคนต่อไป
ยังต้องแข่งอีกเหรอไปหลิวโดนขนาดนี้แล้ว
อี ที่อี
พี่อีทวงลาง
วงลาง
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสาม
ห้าสิบ
พี่อีทวงลางอายุสี่สิบสองปี
จริงเหรอ
ใช่
ใครใครเยอะสุด
ไปหลิวไหม
ห้าสิบ ห้าสิบสี่โอ้เกินไปสิบกว่าปีเลยอ่ะสิบสามปี
พี่เขาอายุเท่าไหร่นะ
พี่พี่อายุเท่าไหร่ล่ะ
สี่สิบสอง
สี่สอง
สี่สิบสองเหรอ
เออแต่
เมื่อกี้เราเลขห้าหมดเลยวะ
เออ
ห้าเออ
โห
แล้วไปเหลือห้าห้าสิบห้าห้าสิบสี่เหรอ
เออ
เห็นว่าพี่เห็นว่าพี่ทอฟฟี่เรียกว่าพี่อีทไง
เท่าแม่เลยเหรอ เขาเจอบ่อยคนเนี้ยเออ
แต่พี่ทอฟฟี่อายุมากกว่าสี่สิบ
พี่โซฟี่สี่สิบสองพี่อีก็สี่สิบสองน่าจะพี่ปีพี่เดือน
อ๋อ
อ๋ออืม
อารมณ์แบบพี่
เอออารมณ์นั้น
ทำไมมันร้อนงี้วะ
หัววะหัวหรือตัว
ตัว
ข้อสุดท้ายมันอยากเล่นเลยอ่ะข้อสุดท้ายคนเนี้ย
หอ
โอ้โห
โอ้โห
ห้าสิบสาม
โอ้โห
ใครตอบผิดก็อ่ะออกจากบ้าน
ใครตอบผิด
ไม่ใช่ไปหลิวตอบผิดนะ
อ่ะให้หลิวตอบก่อนนะ
อ่ะทุกคนตอบพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
ห้าสิบสาม
ปีหกเดือนค่ะ
ห้าสิบสามปีหกเดือนสองร้อยห้าสิบห้าวันค่ะ
อะไรของมันวะ
ตอบวันได้ด้วยสามสิบเอ็ดวิ
ยังไม่ได้ชั่วโมง
สองเดือน
โอเคเอาเป็นว่าไผ่หลิวโดนนะคะ
ไผ่หลิวแพ้อีกแล้วอ่ะ เราสามคนไปครัวกันดีกว่า
ได้
ไม่เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบน้ำมะนาวสุดพิเศษบายเชฟหยก
ก็คือว่าเรานะคะเตรียมของกันคนละหนึ่งอย่าง
ใช่
ที่เป็นของกิน
ใช่
หรือคนละสองอย่างนี่
คนละอย่างเดียว
เราสงสาร
สงสารก็คือเราจะหาคนละหนึ่งอย่างมาให้ไผ่หลิวกินคิมจะเอาอะไร
คิมดูอยู่ว่าคิมเหมือนเห็นเป็นแบบแครกเกอร์อะไรเงี้ยพี่หยกก็เลือกซีฟู้ดดิแครกเกอร์จิ้มซีฟู้ดอ่ะงั้นคิมเลือกอันนี้
อันนี้คืออะไรคิมเอาอันนี้
น้ำเชื่อม
โอเคต้องหาของที่มันแบบ contrast กันดิ
นี่ไงพริกเกลือ
ไม่ตู้เย็นหนึ่งก่อนเอิมไม่มีว่ะ
ได้แล้วค่ะ
ต้องเข้าอะไร
รสดีกับน้ำเชื่อมอร่อย
เป็นถ้วยเล็กๆพอไม่ต้องใหญ่มากเดี๋ยวมันตาย
โอเคประมาณนี้พอ
เขาว่ามันกินได้แน่เลยว่ะ
มันกินไม่ได้พี่หยก
น้ำเชื่อมผสมรสดีมันก็ต้องกินได้เค็มๆหวานๆไม่มีอะไรน่าสนุกเลยอะต้องมันไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้ว
มันมียาสือตาเสืออยู่อ่ะที่แบบขมๆอ่ะ
เอายาธาตุน้ำขาวแล้วกัน
เป็นสิ่งหนึ่งที่
ไผ่เรากินไม่ได้สงสารเอายาธาตุน้ำขาวแล้วกัน
ต้องคนด้วยมันตายไหมเนี่ย
เกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยทำอะไรชั่วร้ายขนาดนี้มาก่อนเลย
พี่หยกมันกินไม่ได้แค่เห็นรสดีเมื่อกี้อ่ะโหไตถามหา
ตอนหนึ่ง
ไม่เอา
เพื่องานนะหลิว
เขาไม่กินเดี๋ยวท้องเสียเขาเพิ่งหายท้องเสีย
เพื่อคลิปนี้
เขา
คลิปนี้จะถึงล้านวิวนะเว้ยหลิว
สุขภาพท้องเขาพี่เขาเพิ่งหายท้องเสีย
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก
ตัวเธอไม่โดนนี่
แต่ไผ่หลิวต้องวิจารณ์ว่ามันคืออะไรบ้างด้วย
ไม่มีน้ำมะนาวแน่เลยเชฟเชฟหยกบายเชฟหยก
เฮ้ยสีเหมือนนมข้นหวานเหมือนกันนะนี่เท่านี้
แต่กลิ่นอะชัดมากว่าคืออะไร
อ่ะหลิว
หลิวไม่ปวดท้องแน่นอนอะ
หลิว
ขอดมก่อน
หลิวหลิวไม่ปวดท้องหรอกพี่มั่นใจมากว่าหลิวกินอะไรไม่ปวดท้อง
ทำไมกินเหมือนทยาท่าขาตางไต่บินเลย
เฮ้ยเฮ้ยร้อยไปเอาใหม่ตัก
อืม
เอาอีก
กลิ่นที่คุ้นเคยรสดี
หลิวเอาอีกหลิว
หลิวเราแพ้
หลิวแพ้แพ้ตั้งเจ็ดคะแนนนี่ไม่สั่งเจ็ดช้อนก็ดีแค่ไหนแล้ว
รสดียาท่าขาวตากระต่ายบิน
อะไรอีกอันหนึ่ง
รูทเบียร์
รูทเบียร์รูทเบียร์มาไงอะชิมชิมอีกจะได้รู้หลิวหลิวต้องชิมจนกว่าหลิวจะตอบได้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง
รสดี
ถ้าตอบไม่ได้หลิวต้องกินอีกช้อนหนึ่ง
หวาน
น้ำตาล
หวานหวานที่ไม่ใช่
อย่าไปไหวอย่าไปไหว
ไม่งั้นหลิวต้องชิมนะ
ไม่มีกลิ่น
หลิวต้องชิมจนกว่าจะตอบได้ว่ามันคืออะไร
สงสารเขา
รสชาติมันเป็นไงอะ
ไม่อะไรเงี้ย หายปวดท้องแล้วเพราะว่ายาธาตุแรงมาก
อ่า
ไม่รู้
หวานหวานน่ะ
กับน้ำตาลไง
ไม่ใช่
โอ้ยน้ำเชื่อม
ไม่มีรสชาติลมเชื่อมเลย ลอง
ไม่
ลอง
ไม่สนุกเลยอ่ะหรือกินแล้วมันก็ไม่มีอาการอะไรเลยอ่ะ
เออตั้งแต่อาหารแมวเลย
อ้าวเหรอไม่
เออ
ไม่หรือกินอะไรก็ไม่แย่หมดตั้งแต่
แย่ลองมันแย่เว้ย
เล่นกินเข้าไปได้ไงวะ
ลอง
ไม่ต้องยื่นไม่ให้กิน
ทุกคนแล้ว
พี่หยกพี่หยกจะกินเออเลกับอะไรวะซีฟู้ดได้เลย
คิมรู้คิมรู้
น้ำเชื่อมกับรสดีอ่ะโอเคเลยแต่กลิ่นยาท่าน้ำขาวมันแรงมาก
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไปเท่านี้นะคะ อาจจะสนุกหรือไม่สนุกก็
ไม่บอกว่าอาหารเข้าได้นะคะเพราะกินเก่ง
ก็ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อยากให้เล่นเกมอะไร มีอะไรแนะนำก็บอกที่ มีอะไรแนะนำนะคะ ก็บอกกันมาได้นะคะเผื่อจะได้มีเกมที่สนุกสนุกไว้เล่นกันมากกว่านี้ วันนี้ก็ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ไอ จี TikTok
บ๊ายบาย